ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีเข้าสู่ช่องบกน5 ชาแนล นะครับ ตอนนี้ก็ เดินโดยรอบนะครับทั่วบริเวณ วัดท่าการ้องนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นทางเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะมี ช่อดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ตั้งไว้เรียงรายนะครับ กว้างมากครับ ทั่วบริเวณก็จะประดับประดาด้วย สิ่งต่างๆนะครับ เน้นไปที่ธง อะไรต่างๆนะครับเยอะแยะมากมายนะครับ ตอนนี้ผมก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะขอเชิญทำบุญช่วยค่าน้ำค่าไฟให้วัดด้วยนะคะขอให้รวยให้รวยค่ะ
กล้องเหมือนคล้ายๆว่าไม่ค่อยชัดเลยครับ
แม้กระทั่งฟิล์มก็คือ เดินฟิล์มก็สิแล้วก็มีคนเห็นด้วยนี่ไงห้องน้ำอาบน้ำได้
ก็จะเป็น ฝั่ง พระพิฆเนศนะครับ มีหลายศาสนามีหลาย เขาเรียกอะไรอะ หลากหลายนะครับ อิสลามก็มีครับคริสต์ก็มี เจ้าแม่กวนอิมก็มี มีหลากหลายนะครับเพื่อนๆ หลากหลายศาสนาอยู่ที่ว่า <coughs>
ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะเจ้าค่ะตามกำลังศรัทธาเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะเดิน หาทางออกอยู่ครับ หลงแล้วครับไม่รู้เดินมาจากทางไหนไปทางไหนแล้วครับ ทางออกของผมอยู่ฝั่งไหนครับ เดินจนหลงแล้วครับเพื่อนๆน่าจะเดินถูกทางหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมีน้ำตก กล้องมัน ไม่ค่อยชัดนะครับ
สักการะรูปเหมือนพระเกจิดังองค์ใหญ่ ถวายผ้าไตรถือรอยเทียนนพเคราะห์ประจำวันเกิดเรียนเชิญด้านในได้เลยนะครับ
นี่ก็จะเป็นบริเวณทางออกนะครับ ทางออกมาทางนี้นะครับ อันนี้เป็นทางออกนะครับเพื่อนๆ เราก็ ออกมาสู่ทางออกแล้วนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดว่างเว้นก็มาเที่ยวกราบไหว้ได้นะครับ วัดท่าการ้องนะครับ ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ผมก็เคยมายืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ครับ นี่ก็จะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ เฝ้าประตูบ้านประตูเมืองครับ ปลอดภัยภูตผีปีศาจนะครับ <coughs> ส่วนนี้ก็เป็นน้ำตกจำลองนะครับเพื่อนๆจะมีน้ำตกจำลองอย่างนี้ ครับ อันนี้ก็เป็นทางออกนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เจอกัน โอกาสหน้านะครับ คราวหน้าที่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไปวัดไหนดีนะครับเนาะ รอติดตามรอชมได้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ